ดูเหมือนว่ากระแสจุนเหยาแอร์ยังคงเงียบๆอยู่ในงานมอเตอร์โชว์จึงได้ส่งรุ่น Max เข้ามาเติมเต็มในตลาด เอ๊ะ แล้วมันต่างกับรุ่น Plus ตรงไหน เดี๋ยวเราเทียบให้ฟังกันเลยครับ เริ่มจากสีตัวรถก็จะมีสีชมพูให้เลือก ว่าไปแล้วสีชมพูในรถยนต์นั้นก็ไม่ได้หากันได้บ่อยๆนะเนี่ย เอาเป็นว่าโชคดีนะครับที่รุ่นท็อปนั้นจะมีสีนี้สำหรับใครที่ชอบดีไซน์ที่ดูน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนั่นเอง แต่ทว่าล้ออัลลอยกลับมีดีไซน์ที่ดูปราดเปรียวกว่ารุ่น Max มากๆ เพราะตัวก้านนั้นก็จะมาเป็นแบบทรงเพรียวๆบางๆ และดีไซน์ก็จะดูเซ็กซี่กว่า ผิดกับรุ่น Plus ธรรมดาก็จะมีตัวล้อที่ดูปราดเปรียวและล้ำอนาคต เรียกได้ว่าคาแรคเตอร์ของรถนั้นมันก็จะดูเป็นแบบอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ เข้ามาที่ภายในจะมีการอัปเกรดกระจกมองหลังใหม่ ให้เป็นแบบสตรีมมิ่ง ถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อแบบนี้ แต่ความเป็นจริงมันก็คือกระจกมองหลังที่ฉายภาพจากกล้อง ถ้านึกภาพไม่ออก อารมณ์เหมือนนิสสันเทอร่ากับนิสสันคิกส์นั่นแหละครับ ดูเหมือนว่าที่พักแขนแบบธรรมดา มันดูไม่แปลกตาพอ ในรุ่นย่อยนี้จะมีการอัปเกรดใหม่ให้ดูไฮเทคขึ้น ทั้งจอแสดงผลสำหรับควบคุมระบบต่างๆ ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ตลอดจนช่องเก็บของด้านหลัง เรียกได้ว่าดูไฮเทคกว่า D-Segment คันละล้านแปดกว่าๆที่มีฟังก์ชันแบบนี้มาให้ แต่ออปชันมันจะไม่เยอะเท่าจุนเหยาแอร์นี่สิ แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องมาวัดกันยาวๆว่าประสิทธิภาพของอันนี้มันดีหรือไม่ เมื่อถึงออปชันที่เหมาะกับประเทศไทย อย่างเบาะนั่งที่สามารถเป่าลมเย็นได้ จริงอยู่ที่ว่ารุ่น Plus ปกตินั้นจะมีมาให้ แต่ถ้าอยากได้ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม แต่สำหรับรุ่นนี้เขาจัดให้เลยฟรีๆ ขุมพลังมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งด้านหลัง พร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับ วี ทู แอล กำลังอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ชาร์จปกติ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ชาร์จไว เก้าสิบ กิโลวัตต์ วิ่งไกลสุด ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนราคาจำหน่ายเห็นได้ชัดว่ายังคงไม่ข้ามล้านเช่นเคย ถ้าเกิดใครสนใจไปดูที่ที่โชว์รูมจุนเหยาทั่วประเทศ สำหรับเรื่องราวอื่นๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาว่ากันในคลิปถัดๆไป